สวัสดีครับ โอ้
เป็นซุป
เมนูหยังน้อมื้อนี้น้อ
เนื้อคู่
มีหยังมีตำบ่
จะซุปว่าเนื้อคู่
คือว่า
แก้วลายได้มันนี้เลย
มะเขือ
น้ำก้อยสามแก้ว
มีฮอด
แก้วโคงแล้ว
ผักพร้อม
มีคนนั่งบ่พอคนได้ยับอยู่
มีลาบมีก้อย
ช่วยเอาบ่วงมา
ผัดเมียง
ลาบก้อยซอยแซ่พันเมียงก็มี
ช่วยมา
สิ้นหลอดก็มี
บ่วงมา
เขือ
เออ
เดี๋ยวมาเครือนี่ใส่ทำกันเลย
จาน
เดี๋ยวมาเครือคือกันไอ้นี่นะ
ถ้วยก็ได้
เอาเยอะเยอะ
บ่เอาใส่ถ้วย
เออ
มันจึง
มาเบิด
มันหลายนะ
ช่วยทั้งบ่วงนะ
ให้รถ
มามามาปรุงใหญ่ได้บัดนี้
ก็แซ่บแหละอ้าว
เอายิงมาพี่ซะ
มีจอเพิ่น
โอ้กระเดียววันกลับบ้านน้ำท่วมแล้วตัว
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้เด้อ
ตำเหนืออยู่สูงหมู่น้ำท่วม
ด้วย
เป็นนุ่มวันนี้เป็นนุ่มโกสินเลย
กูสิ
เอาไปสอบกันอยู่
ต่างคนต่าง
เออต่างคนต่างสอบกันอยู่
ช่วยอีกใบหนึง
ต่างคนต่างซ้
แล้วเปลี่ยว
เอ้า
รวมผันเมี่ยงเสร็จอยู่
กินแบบ
ำบ่ไข่มันก็ได้เจ้านะจะไว้กินมื้ออื่นเนี่ยมึงเชื่อมื้ออื่นมีที่เจ้า
มายับเอากันบัดนี้
ไข่บ่อันนี้
เอา
แต่ว่าอันนี้ก็แจ่วบ่
ใส่แต่เอาเงียบไป
แจ่วบอกส้มเลย
ถึงอ่า
นี่บ่แจ่ว
ถึงบ่อนไหนก็กินบ่อนนั้นเอาเด้อ
เป็นอยู่ดู
อันนี้ก็ว่าไว้ใกล้เฮาแท้ว่าถงหักนี่นะบอกลุงสาวเก็บให้ได้เท่านั้นแหละ
เป็นแต่แซ่บแต่ว่าเอาเด้อ
ถามว่าเจ็บกระเพาะเจ็บกระเพาะคือกินอันนั้น
อิหยัง
ว่าสิซื้ออัน
ซีม
ส้มมาให้
อ๋อกินได้แล้วช่วงนี้
กินได้แล้วบ่
อืม
โอ้โหช่างเก่าให้แล้ว
บ่กินแต่หมกเผ็ดซื่อๆเผ็ดกินหลายบ่ได้
เดี๋ยวฟ้าวจะไปพุ่นอันนี้นะพุ่นบุตรกี้
เอา
เด้อ
เชิญ
มันมีใบพายอยู่เอาใบพายให้เพื่อนได้ไหมมันคือสิเสียบเนาะ
ตุ๊ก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 เอาไปเอาไปเอาไป มึงเคยเห็นมึงเคยเห็นโอ้ยเห็นเอาไหมเอาไหม
ก็ของมึง
โอ้อาจารย์แบร์
เบิร์ดกระบวง
กินแบบอินเดีย
สุก
มามา
เข้าท่าเดียวไปบอกเฮียยกน้ำก่อน
เออ
หมูหมูหมักก่อน
เป็นแบลตังมาเลยเจ้า
น้ำหมดแล้ว
อืม
อนุญาตตั้งสูงเด้อ
อันนี้เอาไปนี่เนาะ
ฉีดก่อนลุย
เดี๋ยวฝากให้เรา
บางสายนี่นะ
แกงเอาที่บ้านอันนี้เสียบไหม
เคยไปเล่นไอเต็ก
นี่เหรอ
หวานไหม
บุคือแตงคือจัด
แต่งให้ เออเอาแต่งสดสด
เรากินนี่หวานอยู่เลยแต่ตลาดนี้กินแบบย่อทางขมเลย
โมตก
จะเป็นอย่างนี้แต่งแล้วน่าจะเป็นเป็นอย่างเนาะ
อืมเดี๋ยวเขาเร่งมันนะเร่งมันหลายมันแล้วมันไหนมุ
เมี่ยงเออช่วยมาช่วยไงมาไปนี่
เมี่ยง
เออ
โอ้เขาไม่ใช่หลายถุงแท้ว่าธรรมดาได้เมียงเพิ่นอยากกินใส่หลายถุง
เออนั่นส้นใส่ตู้เย็น
เห็นเจียวหลาย
เจ้าของเจ้าของโรงงานถุงยางขนาด
ตรงนี้
ๆอืมไม่ใช่น้ำมันนะ
ตรงนั้นเสาแก้วจะดิ
เอา
พัก
เอานี่
เอาละโอ้โหเอาไปได้นะ
เอาแล้วมา
เอาไว้เอา
โอ้ยเหี้ย
มนเลย
เอานี่เอากลางนี่
เอาลงนี่ครับ
อืมเอาคนละแก้ว
ผิดมนนะ
ก่อนเข้าแหละเราเราลืมที่บอก
โอ้
มันหยัง
ไปกันบัตรนี่
อ่า
ครบแล้ว
ยิ้มแล้วยิ้มไปเป็นเรื่อง
หรือว่าอิ่มอ่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้หูก่อนผมว่ากิน
อาจารย์ให้ผู้ว่างเมียก่อนไว้ได้จ้ะไว้เราได้หนึ่ง
ค่อย ค่อยอยู่เงินได้กินแต่เจียวกับปลาแดก
อันนี้มาครบเราคิดว่าคิดว่ากินครบเลยที่เจ้า
ค่อยหูเยอะเมียเลย
เรียบร้อย
อยู่เงินกินแต่เจียวปลาแดกเจ้าเห็นบ่อยู่ค่อยมากินห้องการ
เพราะว่าบ่อยากขาดเวียก
เจ้าเห็นบ่อยู่อันถ้วยเจียวปลาแดกค่อยมันอยู่
เขาหวมสามัคคีไปเลยแซ่บ
มีเนื้อกินแซ่บอยู่ห้องการ
แก้ว แก้ว มาแม่กินเมี่ยง
มักเดือเนาะมีมักเดือเหรอครับ
หอยเนาะ
ชื่อไว้
บอลมักเดือก็ได้ไปเอา
ได้ไปหา
เป็นว่าโอ๊ยถ้าลองกินข้าวระหว่างเลยค่ะ
มันลงที่เขาเลยว่ะใช่ปะ
โอ้บางเดืออยู่อัน
ก็มึงมองสิ
มึงเดือดต้องเป้าเรา
อยู่ห้องเราไม่ได้กิน
ล่วงเลยเวลา
เรือน้ำมันเครื่องมีแต่น้ำมันเครื่อง
นี่ไปกินได้มันมันดูดน้ำมันเครื่อง
เที่ยวเที่ยวไปหาเที่ยวไปหามาหลายที่จินจิน
เอาไอ้
ว่าสิเก็บบางเรื่องมาอยู่
เพราะนั้นมันเข้าไปมันบ้านอยู่ผับอยู่บ้านนะ มันระบุหูหมกนะ
คนตกก็บ่ได้ยินอยู่หั่นแหละจ้ะ
มันให้เราได้
ขาตั้งมาใส่รุ่นนะ
ฝนตกกับบูฮูบ่
กินผักปันกล้วยเนาะเอ้า
อีจำตัวไหนก่อน
แล้วจันแบะกินยังก่อนเดี๋ยว
โลก่อน
หลาย
เราจะได้กินเมี่ยง
กูกะโล
ปลูกพื้นกันหลังน่ะ
เจ็บขา
ปลูกพื้นกันแล้วจะได้กินเมี่ยง
ตกเยี่ยมของก่อนก่อนยังไงไปสองอันเอลเอกประทัน
มึงจับอะไรด้วยวะ
ถามมาเพชรบ่เพชรมันไหนที่
ป้าอย่าว่าสันว่าทีเด้อ
โอ้ใหญ่ยาวเนาะเล็กกระดาษ
เมื่อเขาหักเขาให้แบบเพชรมา
เผ็ดใหญ่
เพราะว่าเขาถึงเพชรดอกเมืองมันนั่นเพชรซื้อเนาะ
เดียวกินได้เพื่อน
เอาไปแกนมันเอาไปพูดเหรอ
บ่ได้คือเก่าดอกมาบ่ได้คือเก่า
ใจดีเนาะ
ที่กันนี่มีฟูกแล้วมันออกมาบ่ได้คือเก่า
เออบ่ได้แต่ว่ามันสั่น
มันเฮ็ดกินมันก็บ่ออกให้เนาะ
เออไก่พันแม่น
ใจช่วงไหนใจวะ
ยามันนะ
เอา
อ่าปกติเอาลงลืมออกมาให้
นะ
กระเบียวให้ปิ้งเอา
กระถินนะ
เออเดี๋ยวประมาณสองโลจ้ะ
อื้อหือ
วะ
มา
ลงให้แบ้
มันเลยอะไร
ไอ้แบ๊เป็นกับเมื่อยแท้
เอาได้อยู่ได้อยู่
หน้าให้แล้วหน่อย
โลจับจันทาง
ฮะบอกเนี่ยนะแล้วแล้ว
เขาเอาตัว
อืมได้แล้วได้แล้ว
หาก็มากินข้าวน้ำกันหาก็มากินข้าวน้ำกันเนาะ
ไม่เอาไม่เข้าเลยดูมันหมด
คุกแล้ว
โอ้ยซอตัวเองลำบากเหรอบ่มีใครเห็นบ่มีใครญาติดอกเฝ้ากินซื่อ
ซีเมียมันไปไหน
ให้เลย
เข้าอ่ะ
ก้มไปก้มมาโดดโดดเขาก็เขา
คนโคตรโคตรอ่ะก็เรียกเวียกหนึ่ง
โอ้สิไข่ไม่โลนึงวะเนี่ย
มันจะไข่กำหนึ่งบักไง
ก็เลยว่าโล
สามหัวเมือนเอาอีกของบัวสองหัว กระเทียมสามเมมมะเพชรยุบหนึ่ง
ตักเอานี่ก่อน
แล้วถามมะเพชรนะ
อืมเอามันจะกลายไป
ข้ากับบ่แห้งเนาะ
อืม
ข้าอ่อนไหมไม่อยาก
เอา กินบาดนี้ไผสิกิน โอ้มะเขือก็มีอ้าวเออ
เอาไปลงจัดไป
มะเขือแซ่บๆสิวะ
หลายอันกินเนี้ย
เอาเบิดกูพี่พี่เด้อ
ไม่ห้องกินเนี่ยเพื่อนยพ่อเนาะ
ปานอยู่วัดบ่เนี่ย
เอออยู่ยพ่อกินอยู่บ้านก็เห็นอะไรอันแล้วก็อิ่มบ่กินมา เห็นว่าเขาอะไรอันแล้วก็อิ่ม
ต้องกินน้ำร้อนถึงแล้ว
เอาล่ะพี่น้องเอาส่ำนี้ซะก่อนไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบาย
แบบกินแล้ว บางกัน
อ่าพอต้องได้กิน
ดีสบายดีครับ
บ่เจ็บบ่มัก.